โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเก็บนิวเคลียสสีแดงในแผนที่โซนใหม่นะครับผมก็คือหนองน้ำไมแอสมาเนาะซึ่งในโซนใหม่นี้เนี่ยถ้าเราสำรวจครบทั้งหมดนะครับเราจะได้นิวเคลียสสีแดงมาทั้งหมด 9 เม็ดเลยนะครับผมซึ่งตำแหน่งของแต่ละเม็ดนะครับจะอยู่ตรงไหนบ้างก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน สามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บ สามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง 10 เดือน ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่จุดแรกกันเลยนะครับซึ่งจุดแรกนี้เนี่ยมันจะไม่มีจุดสีขาวโชว์ในแผนที่นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้บังเอิญวิ่งมาเจอเองหรือว่าไม่ได้ไปดูข้อมูลมาจากที่ไหนเนี่ยเพื่อนๆจะไม่รู้เลยนะฮะว่ามันมีตรงนี้อยู่ด้วยเนาะซึ่งจุดแรกนะครับผมก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีวิจัยนะเราเข้าประตูวาร์ปด้านบนนี้หรือว่าเข้าประตูวาร์ปตรงนี้มาก็ได้นะครับจากนั้นก็วิ่งมาบริเวณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเรามาสำรวจครั้งแรกเนี่ยมันจะมีจุดสีขาวอยู่ตรงนี้นะทุกคนซึ่งมันจะเป็นจุดสีขาวของปริศนาตรงนี้นะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆสำรวจเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะวิ่งผ่านไปเลยถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยนิวเคลียสสีแดงมันจะอยู่ด้านล่างนะทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนจะสังเกตนะครับว่ามันไม่มีจุดสีขาวโชว์เลยเนาะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปหากันนะครับซึ่งให้เพื่อนๆวิ่งลงไปด้านล่างนะครับผมนี่ด้านล่างมันจะมีรูอยู่นะครับเห็นไหมนี่นะครับผมมันก็จะมีแคปซูลอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วิ่งเข้ามาใกล้ๆเนี่ยมันจะไม่มีบอกระยะด้วยนะครับแต่ถ้าเราเข้ามาใกล้ๆเนี่ยมันถึงจะมีบอกนะว่าในระยะสักประมาณ10กว่าเมตรเนี่ยมันจะมีแคปซูลอยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นจุดแรกเนาะเราก็มาเก็บได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะได้นิวเคลียสสีแดงมานั่นเองนะครับต่อไปสำหรับจุดที่2นะครับผมเราก็วาร์ปมาตรงนี้ได้เลยนะประตูวาร์ปน้ำตกแอคโคนะครับผมพอเราวาร์ปมาเสร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆวิ่งมาตรงนี้เนาะคือผมจะ mark เป็นจุดแรกไว้ให้นะครับสำหรับจุดที่มันมีนิวเคลียสสีแดงเนาะหรือเพื่อนๆจะดูจากในรูปนี้ก็ได้นะครับเมื่อกี้เนี่ยลืมขึ้นให้ดูนะก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูตอนนี้แล้วกันนะครับในแต่ละเม็ดก็จะอยู่ตามจุดที่ผมขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันกับเม็ดที่2เนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะหันหลังมาด้านนี้นะครับแล้วเราก็บินมาเลยนะครับผมซึ่งมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะเห็นไหมอยู่ใกล้ๆกับประตูวาร์ปเลยนะครับอันนี้ต้องมาในช่วงที่มันไม่มีฝนตกนะทุกคนถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยน้ำตรงนี้มันจะท่วมนะเพื่อนๆจะเข้ามาเก็บแคปซูลตรงนี้ไม่ได้นะครับอันนี้มันยังไม่มีฝนตกเนาะผมก็เลยเข้ามาได้นั่นเองนะครับผมจุดนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะโอเคพอมาถึงใกล้ๆหน้าผาตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปด้านบนเนาะโอเคครับพอเราขึ้นมาถึงแล้วนะครับมันก็จะมีระยะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะไม่มีจุดสีขาวโชว์ในแผนที่เหมือนกันเนาะพอเรามาถึงก็เก็บได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นนิวเคลียสเม็ดที่3นะครับผมต่อไปเม็ดที่4นะครับเราก็จะวาร์ปมาที่ประตูวาร์ปตรงนี้นะครับทุกคน ซึ่งเม็ดที่4เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงต้นไม้ตรงนั้นเลยนะครับทุกคนจะอยู่ด้านบนเนาะตรงแท่นกลางๆเลยนะฮะโอเคพอมาถึงแล้วมันก็จะเป็นแคปซูลวางอยู่แบบนี้เลยนะทุกคนคือไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเนาะสำหรับเม็ดนี้ต่อไปเม็ดที่5นะครับผมก็จะอยู่โซนนี้เนาะซึ่งผมจะวาร์ปมาประตูวาร์ปด้านบนตรงนี้นะเมื่อกี้เนี่ยเราเข้าประตูวาร์ปตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ด้านล่างนะครับผมซึ่งถ้าวาร์ปมาตรงนี้เนี่ยมันจะกระโดดลงมาได้เลยเนาะซึ่งมันก็จะค่อนข้างไวกว่านะครับผมโอเคพอวาร์ปมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกระโดดลงไปทางนี้ได้เลยนะครับใครมีอลิสก็บินไปได้เลยเนาะชิวๆนะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะเราก็ใช้เป็นซาคิเป็นอะไรอย่างเงี้ยบินไปก็ได้นะครับเพื่อความรวดเร็วเนาะโอเคครับทุกคนพอมาถึงแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเนาะเราจะสามารถวิ่งมาเก็บได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเก็บไปแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาตอนที่ฝนตกเนี่ยตรงนี้มันจะมีน้ำท่วมนะครับเราจะไม่สามารถเก็บตรงนี้ได้นะก็ต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะครับผมค่อยมาเก็บนะสำหรับจุดนี้นะครับทีนี้จุดสุดท้ายนะครับทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะอยู่บนภูเขาเนาะก่อนที่เราจะมาเก็บจุดสุดท้ายเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆมาเปิดเครื่องชำระล้างตรงนี้ก่อนนะครับผมเนื่องจากว่าด้านบนเนี่ยมันจะมี puzzle ให้เราเล่นก่อนนะครับถึงจะสามารถเก็บนิวเคลียสเม็ดสุดท้ายได้นะแล้วก็ด้านบนมันจะมีเห็ดพิษด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีเมล็ดปิดเห็ดพิษนะครับผมเราก็มาเก็บเครื่องชำระล้างตรงนี้เนาะแล้วก็ค่อยขึ้นไปเล่นนะครับแต่ถ้าใครมีเมล็ดงอกเงยอยู่แล้วนะครับผมเราก็ปีนขึ้นไปปิดเห็ดพิษได้เลยเนาะอันนี้เนี่ยมันก็จะสะดวกมากกว่านะครับพอเรามีเครื่องชำระล้างหรือว่ามีเมล็ดงอกเงยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปไข puzzle กันนะโอเคพอเราขึ้นมานะครับผมด้านบนเนี่ยมันก็จะมีเห็ดพิษอยู่ตรงนี้เนาะใครที่มีเมล็ดงอกเงยเนี่ยก็จะสบายหน่อยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับผมการที่เราจะได้นิวเคลียสแดงเนี่ยเราจะต้องมาเหยียบแท่นตรงนี้นะครับให้มันถูกนะตามจุดที่มันระบุไว้นะครับผมมันถึงจะสามารถปลดล็อกนิวเคลียสแดงได้นั่นเองนะครับผมซึ่งตำแหน่งของจุดที่เราควรจะเหยียบก่อนเหยียบหลังนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมีรูปขึ้นมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะอันนี้ก็จะได้เป็นไกด์ให้เพื่อนๆเอาไปเล่นกันได้ง่ายๆเนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มแก้ puzzle กันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับจุดสังเกตก่อนที่เราจะเหยียบปุ่มแรกนะครับผมก็คือตรงที่มันมีหินโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งจุดแรกที่เราต้องเหยียบเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมก็คือตรงนี้เนาะโอเคพอเราเหยียบจุดแรกเสร็จแล้วนะครับตามในรูปที่ผมขึ้นให้ดูเนาะเราก็วิ่งผ่านเห็ดพิษตรงนี้มานะครับผมเพื่อมาเหยียบจุดที่2ตรงนี้เนาะจุดที่3เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะก็คือตรงนี้จากนั้นจุดที่4นะครับผมเราก็ข้ามไปจุดหนึ่งก่อนนะครับผมเพื่อมาเหยียบตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดที่4และจุดที่5ก็จะอยู่ต่อเนื่องกันเหมือนเดิมเลยนะครับคล้ายๆกับจุดที่2กับ3เนาะและจุดที่6ก็ต่อจากจุดที่5เลยนะครับทุกคนส่วนจุดที่7นะครับเราก็วิ่งตัดมาตรงนี้นะนี่นะครับจุดที่7และจุดสุดท้ายนะครับผมก็ง่ายๆเนาะมันเหลืออยู่จุดเดียวนั่นแหละนะครับก็คือจุดตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมทีนี้มันก็จะมีนิวเคลียสสีแดงโผล่ขึ้นมานะครับเรียบร้อยนะครับทุกคนแค่นี้เราก็จะได้นิวเคลียสสีแดงมาแล้วทั้งหมด6เม็ดด้วยกันนั่นเองนะครับและทีนี้เนี่ยอีก3เม็ดนะครับผมเราก็จะได้จากการสำรวจครบ 100% นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมพอเราสำรวจแผนที่ไปได้ครบ 965 แต้มนะครับผมเราก็จะได้นิวเคลียสสีแดงมา 3 เม็ดเนาะรวมกับอีก 6 เม็ดที่เราเก็บมาเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเป็นทั้งหมด 9 เม็ดนั่นเองนะครับสำหรับโซนใหม่เนาะขาดอีกเม็ดนึงเราก็เอาเพชรดำไปซื้อเพิ่มก็ได้เนาะ150 เพชรดำนะครับผมก็ครบ 10 เม็ดแล้วทีนี้เราก็เอาไปสุ่มตัวละครได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะดีมากๆนะสำหรับสายฟรีนะครับยังไงก็อย่าลืมแวะมาเก็บกันด้วยนะครับผมโอเคครับทีนี้ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันนะครับผมมันมีอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองแวะมาดูกันนะคือจุดนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษหรอกนะครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะสำคัญนะสำหรับใครที่อยากจะติดตามเนื้อเรื่องหรือว่าเป็นคล้ายๆกับ Easter egg เล็กๆน้อยๆนะครับผมซึ่งจุดนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับอยู่มุมขวาบนนะครับเราก็เข้าประตูวาร์ปตรงนี้มาได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆบินมาตรงที่มันเป็นสีขาวๆตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นซากปรักหักพังของตึกนะครับผมทีนี้นะครับพอเรามาถึงเนี่ยอันนี้คือผมจะเริ่มจากด้านบนตรงนี้นะครับผมเราก็ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับบินมาตรงนี้นะทุกคนนี่เราจะเห็นว่ามันมีพวกอุปกรณ์ตกแต่งอยู่นะครับผมซึ่งใครที่มาสำรวจแรกๆอาจจะไม่ได้แวะมาดูนะครับผมอาจจะไม่ได้สังเกตเนาะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการ spoil เล็กๆน้อยๆของตัวละครใหม่นะครับผมนั่นก็คืออูมินั่นเองนะทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนที่มาครั้งแรกนะครับเรามาคุยกับแมวได้นะครับผมแล้วเราก็จะเล่นกับแมวได้แบบรูปแมวอะไรเงี้ยแล้วเราจะได้เป็นของขวัญนะครับผมของอูมิมานะผมได้อันนี้มานะครับสำหรับไพ่โป๊กเกอร์ของอูมินะครับโอเคทีนี้นอกจากของขวัญที่เราจะได้แล้วนะครับผมบริเวณนี้มันก็จะมีจุดเล็กๆน้อยๆให้เราสามารถเปิดได้เนาะนี่นะครับเราสามารถเปิดลำโพงเพื่อฟังเพลงได้นะครับแต่ว่าผมไม่เปิดนะกลัวลิขสิทธิ์นะฮะตรงนี้ก็มีตะเกียงด้วยนะทุกคนเราสามารถเปิดไฟได้ด้วยแบบนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีเป็นบันทึกนะฮะการวิจัยอะไรสักอย่างของอูมินะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะทุกคนเห็นไหมมีเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เราอ่านเนาะแล้วก็ เหมือนจะมีบันทึกอีกอันนึงนะถ้าจำไม่ผิดนี่นะครับผมบันทึกบนตุ๊กตาเนาะก็จะมีโน้ตอยู่ในนี้นะครับเราก็ลองมาอ่านกันดูนะครับผมโอเคก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับเนื้อหาในวันนี้เนาะผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้นะครับยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ